ปล่อยคลัตช์ให้สุดนะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเวลาเราปล่อยคลัตช์เนี่ย ทีแรกให้ปล่อยแค่ครึ่งเดียวพอเราแตะคันเร่งแล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ที่เหลืออย่าเหยียบคลัตช์ไว้ เพราะคลัตช์มันจะหมดจะไหม้ได้ไปอีกจ้ะ ไปอีกซอยหนึ่ง ครูมาสอนคุณปูนะคะที่สกลนครนะคะที่มอเกษตร3 วันวันนี้วันสุดท้ายแล้วคุณปูอ่ะไม่เป็นอะไรเลย <laughs> คือที่บ้านมีเกียร์ธรรมดานะคะแล้วขับรถไม่เป็นเลี้ยวก็ไม่เป็นเลี้ยงคลัตช์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นสักอย่างหนึ่งแต่ที่ครูดูเหมือนว่าได้คือใส่เกียร์เพราะคุณปูรู้สึกว่าใส่เกียร์มันยากก็เลยดูคลิปครูเยอะดูวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาใส่เกียร์เป็น <laughs> สรุปว่าใส่เกียร์เป็นอยู่อย่างเดียวตอนที่ครูมานะใส่เกียร์เป็นเพราะว่าดูคลิปครู ที่ดูเหมือนได้อะที่ไม่โดนครูดุคือเรื่องใส่เกียร์นอกนั้นโดนครูดุทุกอย่างเรื่องเหยียบคลัตช์เรื่องปล่อยคลัตช์เรื่องหมุนพวงมาลัยไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง วันแรกคุณปูโดนครูดุนะคะโดนครูดุทั้ง5 ชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งขับรถไม่ได้ มันจะเหมือนน้องแอนเหมือนคุณแอนนะคะแต่คุณแอนเนี่ยคือ คุณปูกับคุณแอนเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ไม่เหมือนกันอยู่ตรงที่ว่า คุณปูไม่ดื้อ เขาทำไม่ได้เขาขี้กลัว ให้ทำอย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งตลอด <laughs> แต่ว่าเขาไม่ดื้อนะเขาชอบครูโหดๆเพราะว่าเขาชอบแบบนี้เขาชอบแบบครูเพน โดนดุตะคอกเสียงดังใส่ไม่กลัวค่ะครูไปต่อเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ทำไงคะจะชะลอ นั่นนะคะเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก เราจะเลี้ยวนะคะถ้าจะให้ดีเราจะเปลี่ยนเกียร์ก่อนก็ได้นะชะลอชะลอหน่อยนึง ชะลอละมือมาคว้าเกียร์หนึ่งชะลอเกือบหยุดนะคะ เกียร์หนึ่ง โอเคนี่นะคะอ้าวเลี้ยวค่ะนี่หัวรถถึงทางเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะปล่อยคลัตช์น้อยๆอย่าเหยียบเบรกค่ะ เท้าวางเบรกไว้เลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวหมุนเยอะๆเหยียบคลัตช์หน่อยแล้วเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ฟังครู เวลาที่ครูบอกให้เหยียบคลัตช์เนี่ยหมายถึงเหยียบลงไปให้สุด ครูต้องการแค่ให้รถไหลเพราะว่า รถเราจะเลยทางแล้วค่ะไม่เลี้ยวไงพอรถถึงทางแล้วไม่เลี้ยว รถเราคันเบ้อเร่อเบ้อร่าหมุนนิดเดียวไม่ไปหรอกนะคะหมุนมาแล้ว มาเลี้ยวมา ปล่อยคลัตช์น้อยๆค่ะอย่าไปเหยียบเบรกไว้เบรกนะเหยียบเสร็จจะไปก็ปล่อยขึ้นมา ดูสิเห็นไหมหัวรถเราไปนู่นนี่ทางหนุ่มเลยทางไปตั้งไกลแล้วค่ะอย่าเอารถเข้าเลนซ้ายนะคะ ถ้าหน้ารถเข้าทาง หน้ารถเข้าทางเราต้องคืนไม่ใช่เอาเข้าเลนซ้ายแล้วถึงจะมาคืนรถเราจะเข้านา คืน ไวๆไวๆ คืนไวๆค่ะไม่ใช่เอารถวิ่งไวๆ ครูบอกว่าไม่ต้องเอารถเข้าซ้ายฟังครูหรือเปล่า แล้วเอารถเข้าซ้ายแล้วเป็นไง
ตกคลองค่ะ
คือไม่ทัน เราไปนั่งดึงไว้ให้รถมันเข้าซ้ายทำไมอ่ะ เพราะรถเราไปเลี้ยวกินเลนขวาไง เมื่อกี้เราเลี้ยวมานู่นข้ามไปฝั่งนู้นแล้วกลับมาฝั่งนี้เวลาเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวให้ตรงทางถึงที่เราก็เลี้ยวสิ เราไปนั่งดูแต่ไม่เลี้ยวรถไม่เลี้ยวรถไม่เลี้ยวเราก็ไม่หมุน แล้วเวลาเลี้ยวเราไม่ปล่อยคลัตช์เยอะเราเลี้ยวไม่เป็นเราก็ต้องปล่อยคลัตช์น้อยๆให้รถมันค่อยๆเคลื่อนถ้ารถมันพุ่งไปทำยังไงก็เหยียบคลัตช์จำนะ
ค่ะ
เวลาครูไม่อยู่ไม่มีใครมาบอกหรอก หัดกับคนอื่นไม่เหมือนหัดกับครูครูนี่คอยบอกเหยียบคลัตช์เหยียบอะไรให้ทำยังไงคนอื่นไม่นั่งนิ่งเอาเลี้ยวสิเอาทำไมไม่เหยียบคลัตช์อ่ะอ้าว
จริงค่ะ
ก็ไม่ได้บอก แล้วครูนั่งคอยบอกตลอด ก็ต้องจำเอาว่าถึงแบบนี้เฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันพุ่งไปมันไหลไปเราต้องเหยียบคลัตช์นะเพื่อให้รถมันไหลไปก็พอ อ่ะเพิ่มความเร็วจ้ะเราเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์แล้วเพิ่มความเร็วก่อนคันเร่ง คันเร่งเพิ่มอีก ทำอะไร
เพิ่มคันเร่งก่อน
เราจะเปลี่ยนเกียร์ แล้วรถมันไม่เร็วเราเปลี่ยนเกียร์ได้ยังไง ความเร็วมันต้องเพิ่มขึ้นก่อนเราถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วไม่ทำแบบเมื่อกี้นี้ทำแบบขาดสติไม่รู้จะเหยียบอะไรดีอ่ะ เนี่ยวันสุดท้ายแล้วเนี่ย เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนี่ลากเกียร์นานมาก
เร่งสุด
เห็นไหมมีอย่างเดียวที่ได้ค่ะเปลี่ยนเกียร์ ตั้งแต่ครูมายังไม่ได้สอนครูสอนเปลี่ยนเกียร์ไหนใส่เกียร์ครูดูสิครั้งเดียว ใส่เกียร์เป็นอย่างอื่นไม่เป็นเลยค่ะ ไม่ได้สักอย่างหนึ่งคลัตช์เคิร์ด เบรกก็เบรกไม่ค่อยจะอยู่ด้วยนะ เบรกคือแตะ แล้วรถยังไหลอ่ะ คือเหยียบไว้ตอนที่รถจะวิ่ง แต่ตอนที่เราต้องเบรกก็ไม่ทำตรงข้ามกันส่วนใหญ่จะทำตรงข้ามกันกับสิ่งที่เราต้องทำเพราะอะไรคะคุณปูเป็นคนขี้กลัวอย่างเงี้ยเรียกคนขี้กลัวนะ คือกลัวเกินเหตุกลัวไปเองชอบคิดไปก่อนเราก็ทำให้ตัวเองงงสับสนคนขี้กลัวจะมีปัญหาเป็นเพราะว่าพอเขาคิดเยอะๆแล้วเขาจะงงตัวเองว่าตัวเองจะต้องทำอะไร อย่างเงี้ยเรียกว่าขี้กลัว ขี้กลัวแล้วทำไปทำมาแล้วก็งงตัวเองเนี่ยแหละ ว่าตัวเองทำอะไรไปถึงไหนแล้ว แล้วรถครูอะขับยากนะคะ คลัตช์มันสูง รถครูมันพุ่งเวลาปล่อยคลัตช์มารถมันจะพุ่ง มันออกตัวแรง ดับง่าย
เข้าเลนนี้มีรถมา
เราต้องชะลอถ้าเราไม่ยังไม่ไปนะคะชะลอ เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกไว้เนี่ยเลยกิ่งไม้ไปแล้วเข้าทิศซ้ายไว้ให้เขาเลยกิ่งไม้ไปฟังครูก่อนดิ
เลยกิ่งไม้
ฟังครูให้ดีๆเข้าซ้าย เท้าคนวางที่คันเร่งเหรอ เนี่ยมีรถสวนมาทำไงแล้วทำไมเอาหันหน้ารถเข้าป่า เราจะชะลอเหยียบคลัตช์สุดแต่คุณปูเอาเท้าวางคันเร่งเดี๋ยวเวลานั่นมาดูคลิปตัวเองนะเวลาครูไม่อยู่นะ ชะลอทำไมถึงเหยียบคลัตช์สุดแล้วเท้าวางคันเร่งล่ะ มันเตรียมไปด้วยเหรอ ปล่อยคลัตช์มาสิถึงจะเท้าวางคันเร่ง แต่ปล่อยเท้านี่คุณปูปล่อยคลัตช์มาเสร็จแล้วเหยียบเบรก จะเหยียบเบรกทำไม สติ หลบนะคะหลบรถ ตรงค่ะถือพวงมาลัยให้ตรงเราต้องไปตรงๆนะ ไม่ใช่ไปแบบว่านี่ยังไม่พ้นเขาเลยเราเลี้ยวเข้าซ้ายแล้วเราหมุนพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเข้ามาละ ยังไม่พ้นเขาเลยเนี่ยเวลาแซงใครนี่ดูกระจกซ้ายก่อนนี่เวลาแซงใครอ่ะดูด้วยกระบะตัวเองไปฟาดรถคนอื่นเขาหรือเปล่าเมื่อกี้ที่แซงมาได้ดูไหม ว่าท้ายรถเราไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูค่ะ
ครูสอนทุกคลิปครูบอกเวลาแซงเนี่ยเวลาจะเข้าซ้ายอ่ะมันก็ต้องดูกระจกซ้ายก่อนจะเปลี่ยนเลนขวาก็มองขวาอันนี้แซงขวานะแต่ไปมองกระจกขวา ตอนจะเข้าซ้ายมันจะไปเห็นอะไรว่าฝั่งซ้ายอยู่ที่ไหน ฝั่งซ้ายมีใคร ท้ายกระบะเราอ่ะแซงเข้ามาน่ะพ้นไหมยังไม่ได้เห็นเลย นะ ที่ครูมาสอนคุณปูไม่เป็นเลยนะขับรถไม่ได้ไม่เป็นขับรถไม่ตรงแต่เนี้ยก็พอไปได้แล้ว แล้วคุณปูต้องการแค่พอไปได้ค่ะ เพราะมันยาก ถ้าต้องการแค่พอไปได้ก็จะได้แค่พอไปได้คือ3 วันเนี่ย วันแรกไม่ได้อะไรเลยวันที่2ก็พอได้มาวันเนี้ยก็คือพอได้พอจะเข้าใจแต่ก็เดี๋ยวถ้าขับไปขับมาแล้วมัวแต่งงตัวเองก็จะไม่ได้อีกเหมือนเดิม ต้องค่อยๆทำแล้วทำแบบมีสติเวลาขับรถไม่ต้องมีสติคนขี้กลัวขับรถไม่ได้เป็นเพราะอะไรขาดสติ ไม่มีสติไม่รู้ตัวเองทำอะไรลงไปจะทำอะไรก็กลัวก่อนละ กลัวไปเองกลัวไปก่อน มันก็ไม่มีสติคิดว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรแบบไหนยังไงจำไม่ได้ เปิดสัญญาณไฟแล้วซ้ายแล้ว ทำไงจะชะลอทำไง แล้วควรอยู่ในเลนตัวเองนะถ้ารถเขาวิ่งสวนมาเราจะทำยังไง ข้างในอ่ะอย่าเอาออกไปสิมันเห็นไหมนี่ ก็ค่อยๆปรับเข้ามาเห็นไหมมันมีกิ่งไม้ก็ไม่เลี้ยวเอาหน้าเข้ามาอยู่ในเลนเตงค่ะนี่เลนซ้ายค่ะหันหน้ารถมาเลนซ้ายแล้ว เอามาเลนซ้ายที่ครูสอนน่ะ คุณปู ทำอะไร เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยนี่ขนาดมันจบแล้วเนี่ย เลนซ้ายเอาหน้ารถหันมาเลนซ้ายมาจอดที่เลนซ้ายหันหน้ารถมาเลนซ้ายแล้วค่อยดูว่ารถมาไหมไปดูอะไรตั้งแต่อยู่ในซอย จอดอยู่ในซอยแล้วเห็นเหรอนี่ฟังครูก่อนดินี่เห็นไหมดูไม่ฟังครูเลยครูพูดเลยนี่แล้วรู้ไหมเรียนสองวันที่ผ่านมาวันนี้วันที่3นะวันจบแล้วที่ผ่านมาครูนั่งพูดข้างๆเขาไม่ได้สนใจครูเลยนะครูจะตะโกนเสียงดังจะอะไร นั่งมึนนั่งงง นี่ฟังครูหน่อย
ค่ะ
จะเลี้ยวนะเอารถมาเลนซ้ายหันนะรถมาทางซ้ายเคยสนใจรถตัวเองไหมรถตัวเองไปไหนนี่ดูนี่รถตัวเองไปไหนเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายมันไปข้างหน้า
ยังไม่เลี้ยว
แล้วทำไมคุณปูไม่มาเตรียมรถตัวเอง พอถึงปากซอยใช่ไหมจอดเสร็จแล้วค่อยมาดูรถทางขวา ทำอะไรหยุดรถ
เลื่อน เลื่อนนิดนึงค่ะ
แล้วครูเห็นนั่งจ้องหัวรถ จ้องดูอะไรหัวรถ
ต้องดูถนนค่ะ
อะไรจ้องดูหัวรถหัวรถมันจะเห็นอะไร
สุดท้ายแล้ว
ทางนู่นนี่ครูสอนให้ดูทางนะทางที่จะไปนี่คือทางซ้ายเลนซ้ายอยู่ที่ไหนเราต้องมองนี่นะคะครูจะสอนนะมองหน้ารถเราแล้วหันไปทางเลนซ้ายไม่ใช่มานั่งมองหัวรถอย่างที่ครูปูทำเมื่อกี้นี้ เห็นไหมในคลิปเมื่อกี้คุณปูทำอะไร
เมื่อกี้มองแต่หัวรถอย่างเดียว
ชะเง้อมองหัวรถแล้วนี่ดูวันที่3แล้วนะเนี่ย แล้วหันไปทางขวาซิมีรถมาไหม
คิดถึงครูเพนมาก
ไม่มีไปเลี้ยวไปเลนซ้ายหมุน รถเราอ่ะจำไว้นะเลี้ยวออกไปมันจะไปกลางถนนไหมที่จะชนคือรถเราไปกลางถนนเราจะเอาไปเลนซ้ายแล้วเราไม่เตรียมเลี้ยวไว้อ่ะมันจะเลี้ยวยังไง ไม่ต้องไปมองมันหรอกทางขวานะไม่มีรถมาสักคันหนึ่งเป็นกิโล10 กิโลครูมองไป10 กิโลครูไม่เห็นรถเลยสักคันหนึ่ง อย่าเหยียบเบรกไว้ค่ะ คืน ไวๆ เวลาคืนนะเขาไม่สาวคืนแบบนั้นนะครูไม่ได้สอนนะคะสาวคืนอ่ะ หมุนคืนเอา ครูไม่วิธีสาวที่ครูสอนไปมันไม่ได้ใช้กับตอนคืนหรือหมุนพวงมาลัยตอนรถวิ่งนะ เอาดีๆ
ประคองขึ้นค่ะ
หมุนคืนค่ะแล้วเราไปดึงมันไว้ทำไมครูบอกให้ปล่อยมือออก ไปจับมันไว้ให้มันไม่หมุนทำไมอ่ะไปดึงมันไว้ให้มันไม่หมุนแล้วมันจะคืนได้ไหมอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องจ้องแต่หัวรถค่ะมองไปที่ทางเอาชะลอ เนี่ยดูสิเนี่ยวัน3 วันละ นี่ได้อะไร ทำให้รถวิ่งได้นี่ก็ได้แล้วเนี่ยก็ เยอะแล้วเนี่ย โอ้ยรถครูจะชนตลอดเวลานะที่2 วันที่สอนมาเนี่ยรถครูจะเข้าเกาะกลางจะชนตลอดเวลา กลัวแล้วไม่มีสติ ไม่ค่อยได้ฟังครูครูบอกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งเอาชะลอ เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกเนี่ยมันมีหลุมก็หัดเบรกค่ะ ชะลอตอนไหนชะลอทำไงเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก อยากให้รถเคลื่อนทำไงอยากให้รถมันไปต่อทำไง
ค่ะขึ้นมา
ก็ปล่อยเบรกด้วยค่ะจะไปเหยียบเบรกไว้ทำไมอ่ะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นแต่เหยียบเบรกไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเวลาที่เราอยากขับรถช้าๆให้เลี้ยงเบรกให้เลี้ยงคลัตช์ค่ะไม่ใช่เลี้ยงเบรกไม่ใช่ว่าคอยเหยียบเบรกเอาไว้ให้รถวิ่งช้าๆมันไม่ได้ เนี่ยทำให้รถ เราปล่อยคลัตช์มาเนี่ยรถมันพุ่งได้นะคะ ถ้าเราปล่อยคลัตช์เราไปเหยียบเบรกอะ พอคิดขึ้นได้อ่ะอย่าเบรกพอปล่อยเบรกรถพุ่งไปเลยก็เราปล่อยคลัตช์มาตั้งเยอะอะไป
อืม
คันเร่งไปค่ะ ขับทางตรงนะคุณปูไม่มีปัญหา จะใส่เกียร์ไหนมันก็ไปได้เขาไปทางตรงได้นะคะ แต่เขาเลี้ยวไม่เป็นชะลอไม่เป็น หมุนพวงมาลัยไม่เป็นเลี้ยงคลัตช์ไม่เป็น แต่วันแรกไม่ได้ขับรถตรงนะขับรถไม่ได้ตรงแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดวันแรกนะที่คุณปูไม่ได้อะไรเลย แล้วเลิกเรียนกับครูคุณปูก็จะอยู่แค่นั้นแล้วจะไม่ได้อะไรแล้วก็จะเสียเงินเปล่าเหมือนคุณแอน ที่เรียนกับครูแค่วันเดียวพอทำไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้ฟังครู ไม่ได้ฟังครูไม่ได้ทำตามที่ครูสอนเหมือนกันเลยสองคนนี้แต่ คุณปูไม่เหมือนตรงที่คุณปูไม่เลิกเรียน ครูบอกเลิกเรียนไหมไม่เลิกค่ะครูไปต่อไปต่อ <laughs> จะไปอย่างเดียว โดนครูดุก็จะไป อยากขับอยากเป็นค่ะแต่เขาเป็นคนขี้กลัวเขาเป็นคนหัวช้าขี้กลัวคิดได้ช้าอะไรเงี้ยอ่ะเงี้ยทำไง นี่มีเนินอย่างเงี้ยทำไง
อ๋อ
นี่คุณจะบอกว่าที่2 วันที่ผ่านมาเนี่ยคิดไม่ได้นะคะว่าต้องชะลอ ชะลอทำไงของเขาอ่ะ เดี๋ยวรถคันนี้โอ้โหตีวงเลี้ยวซะอ่ะ ถึงทางแยกแล้วเท้ายังบางเบรกอยู่ค่ะ อ่ะเลี้ยวมานี่หัวรถถึงเห็นไหมคะหัวรถถึงทางโค้งก็เลี้ยวมาโค้งมาดิ
ถึงแล้ว
อย่าปล่อยคลัตช์เยอะค่ะ เลี้ยว เลี้ยว เราต้องดูนะว่าเลนซ้ายเรามันอยู่ที่ไหนปล่อยมือหลวมๆ ต้อง ไม่ต้องไปดึงพวงมาลัยไว้ให้รถมันตรงนะ ค่อยๆปรับแล้วอย่าดึงมันนาน
ค่ะ
พอมันตรงแล้วบางทีเราก็คืนไม่ทันมันตรงไปแล้ว
อืมค่ะ
ต้องค่อยๆค่อยๆคืนไปเรื่อยๆแล้วให้รถมันตรง แล้วดูนะเวลาเลี้ยวเราไม่ได้เลี้ยวเข้ามาทั้งถนนนะคะถ้าเราดูทั้งถนนเลยทั้งซอยอ่ะรถเราจะเข้าทั้งซอยเลยค่ะไม่รู้มันโผล่ที่ไหน
ค่ะ
แต่ถ้าเวลา
ต้องดูทางที่จะเลี้ยว
เลนซ้าย รถเราต้องเลี้ยวเข้ามาเลนซ้ายคุณปูก็ต้องมองแค่เลนซ้ายเลนเดียว
รู้ทุกอย่าง ค่ะ
ไม่ใช่มองไปทั่วเลยมองไปทั่วรถไปทั่วซึ่งก่อนหน้านี้2 วัน
ไม่เป็นแบบนี้
ตาลอยค่ะลอยมองตึกมองยอดไม้มองไม่เห็นทางอ่ะคุณปูไม่เคยมองทางเลยว่าทางอยู่ที่ไหนแล้วก็เลี้ยวไม่ตรงทาง คือเลี้ยวไม่ได้หรอกถ้าเราไม่รู้เราจะมองที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ครูก็บอกให้มองทางคุณปูหาทางไม่เจอ นั่งคิด แบบคือเวลากลัวใช่ไหมเรากลัวแล้วเรากำลังทำเนี่ยเราจะไม่ได้คิดตามที่ครูสอนหรอกเราจะคิดอะไรของเราอยู่ซึ่งตามันก็จะลอย
จริงค่ะ
ตาลอยตาก็จะลอยอยู่สูงๆไม่ได้อยู่ที่ทางเราก็จะมองไม่เห็นทางพอมองไม่เห็นทางเราก็ไปไม่ถูกแล้วมือมันไม่ไปอะค่ะ สายตานะสายตาจะสั่งมือเราได้มันเป็นอัตโนมัติ ถ้าเรามองเห็นทางรถเราจะไปทางได้เราจะรู้เองว่าเราจะหมุนซ้ายหมุนขวาแค่ไหนคืนตอนไหนคืนยังไงตรงไม่ตรงเราจะรู้เองอัตโนมัติเลย สำหรับคนที่เลี้ยวนะคะเลี้ยวแล้วเลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวไม่ตรงทางเนี่ยเป็น คือเราอ่ะ ต้องมองทางให้เป็นก่อนว่าทางอยู่ที่ไหนหลุมแล้วหลบแล้วซ้าย หลุมหลบน้อยนี่มีหลุมก็หัดหลบบ้างค่ะอย่าขับตรงอย่างเดียว ซ้ายมาแล้วมีหลุมอยู่อ่ะ ชะลอทำไง แล้วชะลอนะคะครูบอกให้เหยียบคลัตช์ไวๆเหยียบไปเลย เวลาปล่อยถึงปล่อยช้าคุณปูก็ชอบเหยียบคลัตช์ช้าแล้วปล่อยไว อ่ะมา ถ้าอยากให้รถเคลื่อนเราก็ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเบาๆใช่นั่นแหละ จ้า ไป อยากให้รถไปทำงานก็ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้าๆให้รถมันเคลื่อนพอเคลื่อนแล้วเหยียบคลัตช์ไว้ก่อน เอาเดี๋ยวก็ชนคนไปหานี่ ลุง อยู่ด้านซ้ายคุณปูอะหมุนพวงมาลัยไปหาลุงอีก ไป ก็พอได้อยู่หรอกพอไปหัดต่อได้
ค่ะ
ก็คือคุณปูเนี่ยอยากเป็นแต่จะทำไงถ้าเราเป็นช้าอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบอย่างน้อยให้มันขับได้ก็ยังดีทำยังไงไม่ให้ชน
ค่ะ
ถ้าจะชนทำไงคุณปู
เหยียบคลัตช์สุด
สมมติเลี้ยว สมมติเลี้ยวไปแล้วมันเลี้ยวไม่ทัน
แตะ เหยียบเบรกเลย
เหยียบคลัตช์สุดเหยียบเบรกค่ะรถจะไม่ดับไม่พุ่งไม่ไหลนะคะเหยียบคลัตช์สุดค่ะแล้วเหยียบเบรกหยุดรถนะ
ค่ะ
ห้ามให้รถชนค่ะ แล้วเวลาถอยเวลาจะทำอะไรเวลาจะเลี้ยวจะถอยปล่อยคลัตช์น้อยๆรถไหลทำไงเหยียบคลัตช์ลงไป
ปล่อยคลัตช์น้อยๆให้รถไหลเฉยๆค่ะ
ถ้ารถไหลก็เหยียบคลัตช์ลงไป เวลาถอยเวลาทำอะไรที่มันช้าๆเนี่ยให้เอาเท้าวางที่เบรกอย่าเอาเท้าวางคันเร่ง เอาเท้าวางคันเร่งจะเอาอะไรเบรกอะเหยียบคลัตช์ไปรถมันหยุดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เหยียบคลัตช์น่ะมันแค่ตัดกำลังเครื่องยนต์ออกไปเฉยๆแต่มันมีแรงไหลของมันอยู่ซึ่งถ้าเราปล่อยคลัตช์มาเยอะแล้วรถมันพุ่งไปเนี่ยต่อให้เราเหยียบคลัตช์สุดมันก็ไม่หยุดให้เรา
เปิดสัญญาณไฟ
ขับให้เลยเกาะ ตรงไปเลยค่ะ เปลี่ยนเกียร์ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าค่ะ ชะลอ เลี้ยวไปตามทางค่ะ ค่อยๆให้หน้ารถไปตามทาง เลี้ยว
เดี๋ยวตรงนี้
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวเอาแค่เลนซ้ายเลนเดียวค่ะไม่เอาเลนขวา เลี้ยวให้ชิดซ้าย ให้รถอยู่เลนซ้ายเลนเดียว คืน เปลี่ยนเกียร์ เลนซ้ายค่ะ เราไม่เข้าทุกเลนที่มันอยู่บนถนน แล้วเราก็ไม่เลี้ยวมากลางถนน ถามว่าทำไมรถมันถึงไปกลางถนน มันเป็นเพราะว่าเราไม่เลี้ยวให้ชิดซ้ายตั้งแต่แรก เราปล่อยให้รถมันวิ่งขึ้นไปบนถนนเราค่อยเลี้ยว
ค่ะ
มันไม่ได้เลี้ยวตั้งแต่ถึงทาง เราไม่ได้ตั้งใจให้เลี้ยวชิดซ้าย เราคิดแค่ว่าเราจะเลี้ยว ถ้าคิดแค่ว่าเลี้ยว มันก็จะได้แค่เลี้ยว แต่เลี้ยวไปไหนเราไม่รู้ เพราะเราไม่ได้โฟกัสว่าเราต้องเลี้ยวแล้วอยู่ในเลนซ้ายเลนเดียว
ค่ะ
เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ตั้งใจเลี้ยวมาค่ะ เลี้ยวให้พอดี ไม่ขาดไม่เกิน ไม่เยอะไป ไม่มากไป ไม่น้อยไป ดูว่ารถเราไปไหน เอารถไปทางค่ะ ทาง เวลาขับรถให้เรามองทางว่าทางอยู่ที่ไหน แล้วเอารถไปทาง อย่ามองว่าหน้ารถอยู่ที่ไหน ให้มองว่าทางอยู่ที่ไหน มันถึงจะไปทางได้ ตรงไปค่ะ เพิ่มความเร็วไปแล้วเปลี่ยนเกียร์